สวัสดีครับ ผมเซลเอจัดให้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูรายละเอียดจุดเด่นๆนะครับของ รถแทรกเตอร์ MU 4902 นะครับ ขนาด 49 แรงม้านะครับ ก็ตัวนี้ก็มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็จะเปรียบเทียบ รุ่นนี้นะครับ ระหว่างรุ่น MU49 กับตัว L5018 นะครับ ซึ่งก็ จะมีข้อแตกต่างกันหลาย ๆ จุดเลยนะครับ แต่วันนี้ก็ขออนุญาต นำเสนอข้อดีของ MU4902 แล้วกันนะครับ ว่ามีข้อดียังไงบ้างนะครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ในรุ่น MU4902 นะครับ ก็ขนาด 49 แรงม้านะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ 2,434 ซีซีนะครับ ก็ไม่มีเทอร์โบนะครับ ในรุ่นนี้จะไม่มีเทอร์โบนะครับ แต่รุ่นนี้ก็จะเป็นระบบ ท่อไอเสียแบบตั้งมาตั้งแต่จากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับ ระบบเกียร์นะครับ ระบบเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะครับ ระบบ synchro shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะครับ จุดเด่นๆของรุ่นนี้นะครับ ก็ในส่วนของ เรื่องน้ำหนักตัวรถด้วยนะครับ แล้วก็ประเภทการใช้งานของตัวรถนะครับ MU49 นะครับ จะเป็นรถขนาดอเนกประสงค์นะครับ จะเป็นต้องบอกว่าเป็นรถขนาดกลางๆนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ แต่ตัวนี้นะครับตัวรถจะ มีขนาดใหญ่กว่า L5018 SP นะครับ ก็ พอสมควรนิดนึงนะครับ ด้วยเนื่องของขนาด ล้อกระทะนะครับ ขนาดยางนะครับ ก็จะใหญ่กว่า L50 อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกชุดใบมีดดันดินหน้าผานพวนนะครับ ก็จะ มีขนาดที่ใหญ่กว่ากว้างกว่านะครับ ก็ ตัว MU4902 ก็น้ำหนักเขาจะเยอะกว่า L50 เยอะอยู่นะครับ ตัวนี้ก็รวมเวทรวมอะไรแล้วอยู่ประมาณ 2,100 กว่าๆนะครับ ตัวรถเปล่านะครับ ยังไม่รวมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัว L50 ก็ 1,500 นิดๆนะครับ <laughs> ก็ต่างกันอยู่ประมาณ 500-600 กิโลนะครับ มาดูในส่วนของชุดเฟืองท้ายนะครับ ชุดเฟืองท้ายก็ ในรุ่น MU49 จะเป็นระบบเฟืองท้ายแบบเพลาตรงนะครับ จะเป็นเพลาตรงนะครับ ถ้าเป็น L50 เราจะเป็นเพลาเยื้องศูนย์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลาตรงนะครับ เฟืองท้ายก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ จุดลากนะครับ แขนลากนะครับ จะเป็นรูปแบบ Cat 2 นะครับ หรือว่า ตาไก่เบอร์2นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะใช้อุปกรณ์ที่ใหญ่กว่านะครับ รอบ PTO 2 ความเร็วรอบนะครับ 540 รอบ แล้วก็ 750 รอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งรอบนะครับ ส่วนตัวเข้าทำงานจะเป็นก้านเหลืองๆนะครับ ตรงนี้ จะเป็นตัวนี้ครับ นะครับ ชุด เพลาหลังนะครับ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า พร้อมจุดลากพ่วงที่เป็นแบบ ล็อกคู่นะครับ ล็อกคู่บริเวณเสื้อเกียร์เลยนะครับ รุ่นอื่นๆเขาจะเป็น คล้ายๆกับสลักยาวๆออกมา ตัวนี้จะจับได้แน่นกว่านะครับ การจับจะจับได้แน่นกว่า แล้วก็ในระบบ ยกหางนะครับ หรือระบบเขาเรียกว่า อุปกรณ์นะครับ ยกด้านหลังไม่ว่าจะเป็นยกผานยกโรตารี่ยกอะไรต่างๆนะครับ ในรุ่นนี้เขาจะมีชุด draft control มาให้นะครับ ชุด draft control นะครับ จะมีหน้าที่นะครับ จับแรงที่กระทำนะครับ หรือว่าจับแรงต้านของผานนะครับ ยกตัวอย่างเราเอาไปไถผานบุกเบิกนะครับ ผานบุกเบิกเราไปเจอหินเจอตอนะครับ เมื่อนะครับแขนกลางเขาจับได้ว่ามีแรงต้านมานะครับ ตัวนี้เขาจะสั่งให้หางเรา เด้งขึ้น หรือลอยขึ้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการตั้งของอุปกรณ์เรานะครับ ซึ่งอุปกรณ์ยกหางนี่เราจะมี 1 ตัวปกติตัวยาว อีก 1 ตัวนะครับ จะเป็นการตั้ง ระยะของ draft control นะครับ ทำงานร่วมกันกับตัววาล์วใต้เบาะนะครับ ตัวจะมีทั้งตัววาล์วใต้เบาะ การวางหางลงหางการวางลงที่ สามารถตั้งได้ แล้วก็สามารถตั้งระดับน้ำมันของตัวชุด draft control ได้นะครับ ว่าต้องการให้มันตอบสนองช้าตอบสนองเร็วนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นลักษณะโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าด้วย MU49 เราจริงๆ เราไม่แนะนำให้ลงนาน้ำนะครับ เนื่องจากน้ำหนักตัวรถเข้าที่เยอะนะครับ ก็เลยจะเป็นแบบเปิดโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไร มาบังเหมือนตัว L50 นะครับ ถ้าเราลงน้ำก็สามารถลงได้เหมือนกันครับ แต่ก็จะมีโอกาสที่จะกระเด็นใส่ผู้ขับขี่นะครับ เพราะว่างานหลักๆของรุ่นนี้แล้วเขาจะไปเน้นพวกงานไร่งานแห้งนะครับ ที่ไม่ใช่งานน้ำนะครับ เบาะนั่งนะครับ จะเป็นเบาะแบบสปริง นะครับ สามารถตั้งน้ำหนักได้ นะครับ ตั้งน้ำหนัก ได้นะครับ ให้มันอ่อนให้มันแข็งนะครับ ตั้งได้ แล้วก็มีที่วางขวดน้ำนะครับ นี่ดูระยะล้อนะครับ กับซุ้มล้อนะครับ โอ้ ถือว่า กว้างอยู่นะครับ ไม่ต้องไปกลับล้อให้ยากเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ในรุ่นนี้ที่กลับล้อนะครับ ยังสามารถ กลับออกมาได้อีกนะครับ เนื่องจากนะครับรุ่น MU49 เรานี้ตัวกระทะล้อนะครับ มันจะเป็นกระทะ2ชิ้น นี่นะครับ จะเป็นกระทะ2ชิ้น สามารถกลับได้อีกนะครับ ก็คือเราถอดน็อตแล้วก็ย้ายตำแหน่งตัวนี้ออกมาไว้ข้างนอกนะครับ ล้อมันก็จะกว้างขึ้นมาอีกประมาณเกือบนิ้วหนึ่งนะครับ ประมาณนี้กว้างออกมาอีกนะครับ สามารถกลับได้อีกนะครับ กลับได้หลายระดับนะครับ เบาะนั่งสามารถเลื่อนได้นะครับ สไลด์เข้าสไลด์ออกได้ ตัวนี้ก็จะปรับได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เกียร์ low high นะครับ หรือเราเรียกว่าเต่ากระต่าย นะครับ ตัวนี้จะเป็นก้านควบคุม PTO นะครับ จะมีสัญลักษณ์สีเหลืองๆให้เราสังเกตนะครับ แล้วก็ตำแหน่ง ตัว diff lock นะครับเพลากันฟรีนะครับ กรณีติดลมนะครับ แล้วก็ตัว ชุดสมองวาล์วนะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานร่วมกันกับตัว อุปกรณ์ยกด้านหลังด้วยนะครับ หรือเราเรียกว่า draft control นะครับ จะเป็นแบบ mix นะครับในรุ่น MU49 และ MU57 นะครับ จะเป็นชุด draft control แบบ mix นะครับ ก็คือเป็นการ mix น้ำมันนะครับ เราสามารถเลือกระดับน้ำมันได้นะครับ ว่าต้องการให้มัน ไหลเบาไหลแรง อยากให้มันตอบสนองช้าตอบสนองเร็ว นะครับ สามารถตั้งได้ที่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถนะครับต่ออุปกรณ์ ไปใช้งานกับชุดไฮดรอลิกได้อีก1จุดนะครับ แต่เมื่อเราเปิดใช้งานอีก1จุดนะครับ ตัวก้าน control หนึ่งอย่างเราจะไม่สามารถใช้งานได้ ก็คือตัวยกหางเราจะไม่ทำงาน นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวชุดวาล์ว เขาเรียกว่าตัว เดียนน้ำมันออกไปนะครับ ถ้าเราเปิดใช้งานนะครับ น้ำมันก็จะถูกไหลผ่านมาช่องนี้นะครับ แล้วมันจะมีน็อต1ตัว นี่ครับ จะมีน็อต1ตัว จะมีน็อตอยู่ตรงปลายนี้นะครับ1ตัว ตัวนี้สามารถนะครับ ต่อใช้งาน ชุดน้ำมันไฮดรอลิกได้อีก1จุดนะครับ กรณีเราไปต่อ อุปกรณ์เสริมนะครับ แต่เราก็ต้องแต่ตอนใช้งานก็คือใช้งานร่วมกันกับตัว control ยกหาง นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ เป็นจุดเด่นนะก็ถือว่าได้ถือว่าเป็นจุดเด่นได้เหมือนกันนะครับ นี่อุปกรณ์ยกหางนะครับเราจะอยู่เป็นก้านยาว อุปกรณ์ draft control นะครับจะเป็นก้านสั้น อันนี้ก็ขึ้นกับเราตั้งนะครับว่าต้องการให้ตอบสนองช้าตอบสนองเร็ว ตัวนี้ก็เป็นชุดควบคุมใบมีดเดินดินหน้า นะครับ ในรุ่นนี้นะครับก็บริเวณตรงห้องโดยสารนี่นะครับก็จะ ต้องบอกว่าก็ถือว่าสะดวก เหมือนกันกับตัว L50 เนื่องจากคือมันจะโล่งกว่านะครับมันก็จะมีแค่ตรงคาน เสื้อเกียร์นะครับตรงเพลากลางนี่จะขึ้นมานิดนึงนะครับก็ไม่สูงมากนะครับก็ยังสะดวกกว่านะครับแล้วก็เกียร์หลักนะครับ1 2 3 4มันจะมาอยู่ตำแหน่งด้านข้างคนขับก็ สามารถ เข้าใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ได้อยู่ตรงระหว่างขานะครับตัวนี้ก็คือจะอยู่ตรงด้านข้างเรา นะครับ เกียร์หลักนะครับ4เกียร์เกียร์รอง2เกียร์ รองก็คือ low 4เกียร์ high 4เกียร์นะครับก็จะเป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับแล้วก็ให้เกียร์เปลี่ยนทิศทาง นะครับมาเป็นระบบ Synchro Shuttle นะครับรุ่นนี้ก็ยังต้องเหยียบคลัตช์เหมือนเดิมนะครับ เดินหน้าหรือถอยหลังนะครับก็ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ หน้าปัดก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัวรุ่น L เลยนะครับก็จะมีมาตรวัดเกน้ำมันนะครับ ความเร็วรอบเครื่องยนต์นะครับ ชั่วโมงการทำงานแล้วก็ ความร้อนของเครื่องยนต์เรานะครับ อันนี้ก็เบรกนะครับ ล็อกเบรกมืออย่างนี้ครับ แล้วก็พวกสวิตช์ไฟต่างๆนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงห้องเครื่องยนต์นะครับ ก็มาเปิด ฝากระโปรงด้านหน้านะครับก็ให้ยก front guard ออกนะครับแล้วก็ตำแหน่งเปิดฝากระโปรงในรุ่นนี้เราจะอยู่ ฝั่งซ้ายนะครับเหมือน L40 ตึ๊ก <coughs> นะครับ ในรุ่นนี้ก็ จะเป็นเครื่องยนต์ต้องบอกว่าขนาด CC นะครับ ขนาด CC ขยะขนาด ลูกสูบกระบอกสูบนะครับก็เท่ากันกับตัว L50 แต่จะเป็น บล็อกเครื่องคนละตัวกันนะครับแต่จะมีขนาด CC แล้วก็ปริมาตรกระบอกสูบเท่าๆกันนะครับแล้วก็ในรุ่นนี้จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือที่ผมแจ้งนะครับเขาจะเป็น ระบบอากาศนะครับระบบอากาศก็คือตัวท่อไอเสียนี่คือจะเป็นท่อตั้งนะครับ มาจากโรงงานให้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ก็ ติดตั้งมาให้เลยจากโรงงานนะครับ กรองอากาศ แบบแห้ง2ชั้น นะครับ ไส้นอกไส้ในนะครับเหมือนกัน นะ ที่มีข้อแตกต่างกันก็คือเนี่ยชุด ใบมีดเดินดินหน้านะครับเขาจะติดตั้งชุดเหล็กถ่วงด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับก็จะมีแรงกดที่ด้านหน้าด้วยนะครับส่วนล้อหลังยังไม่มีนะครับ นะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัวรุ่น L นิดนึงครับ แต่พวกจุดยึดจุดอะไรต่างๆ ก็จะ ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ตามที่แจ้งเลยนะครับ เป็นเครื่อง 4 สูบนะครับ 2,434 ซีซีนะครับ ตัวนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับ ไม่มีเทอร์โบนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับของ MU 4902 นะครับ แล้วก็ ในรุ่นนี้นะครับ บริเวณตรง บังโคลนล้อด้านหลังนะครับ ถ้าตามที่ผมดูนะครับ จะเป็นบังโคลนตัวเดียวกันกับตัว L50 แต่เขาจะ มีกาด นะครับ น่าจะเป็น ไฟเบอร์นะครับ พลาสติกหรือไฟเบอร์นะครับ นะครับต่อออกมาด้านข้างอีกนะครับ เพื่อให้ดูมัน ไม่ล้นออกมามากนะครับ เนื่องจากระยะของฐานล้อจะกว้างกว่าตัว L50 นะครับ ก็เลยต้องมีตัวชุดการ์ดนี้เพิ่มออกมานะครับ กรณีกันพวกเศษดินเศษอะไร เข้าหาผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของความปลอดภัยนะครับตัวชุดโครงหลังคานะครับ ก็จะเป็นโครงมาตรฐานนะครับROPS นะครับ ชุดโรปนะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วก็ เข็มขัดนิรภัยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ก็จะมีเข็มขัดนิรภัยนะครับ ให้ด้วยนะครับ ทุกรุ่นทุกคันนะครับ ขนาดล้อขนาดยางก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะมี กุญแจล็อกฝาถังน้ำมันได้ อันนี้คือกุญแจเขานะครับ ฝาถังน้ำมันนี่คือ สามารถล็อกได้ มีกุญแจเปิดปิดนะครับ แล้วก็กุญแจที่ใช้ ในการสตาร์ทก็จะเป็นของเขาโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงที่ใช้กับแทรกเตอร์ MU4902 นะครับ ก็จะมีข้อแตกต่างกับรุ่น L อยู่เยอะอยู่นะครับ เนื่องจากรถที่ขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ต้องมีอุปกรณ์ต่อพ่วงที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ชุดใบมีดดันดินหน้านะครับ ก็จะเป็น FD 190 ขนาดเมตร90นะครับ มีขนาดความยาวที่1เมตร90เซนนะครับ ก็จะมี ความยาวกว่าตัว L50 แล้วก็ ชุดผานพวนนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้งาน ร่วมกัน 3 รุ่น ต้องบอกว่า 3 รุ่นก็ได้นะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็น MU49 MU57 M6240 นะครับ จะใช้เป็นรหัสผาน DH 246 HW นะครับ เป็นผาน 6 นะครับ เป็นผาน 6 จานนะครับ แต่ถ้าลูกค้าต้องการใช้ผาน 7 เราก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น DH 247H นะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งสำหรับลูกค้านะครับ ในรุ่นตัวนี้จะไม่มีผาน 5 นะครับ จะเป็นผาน 6 กับผาน 7 นะครับ ส่วนถ้าเป็นผานบุกเบิกเราก็จะใช้งานร่วมกันทั้ง 3 รุ่นเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็น MU49 MU57 M6240 นะครับ DP 243H นะครับ ก็จะเป็นชุดพานบุกเบิก ส่วนตัวจอบหมุนนะครับ ก็ขนาดความกว้างที่2เมตร20นะครับ เป็นรหัส RX 220 GA นะครับ ใช้กับตัว MU49 และ M6240 นะครับ นี่ครับก็จะเป็นข้อแตกต่างนะครับของระหว่าง MU49 และ L5018 นะครับ ก็จะมีข้อแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับ ก็ในส่วนของราคานะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ 100,000 นิดๆครับ 100,000 ต้นๆนะครับ ตัว MU49 จะแพงกว่า L50 อยู่ 100,000 ต้นๆนะครับ ตัวนี้รวมอุปกรณ์ 3 ชิ้นก็ประมาณ 920,000 นะครับ ถ้าเป็น L50 อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ 815,900 นะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่า รถใช้งานกับประเภทไหนนะครับ แล้วก็มีการใช้งานคือต้องบอกว่ามันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราจะเอา MU49 ไปลงนาน้ำนะครับ อาจจะแพ้ L50 นะครับ เนื่องจาก L50 เราน้ำหนักเบากว่า ความคล่องตัวก็จะคล่องตัวกว่านะครับ แต่ถ้าเราจะเอา MU49 ไปดันกองดินนะครับไปดันกองดิน ไปไถพื้นที่ที่ดินแข็งๆนะครับ ตัวนี้จะทำงานได้ดีกว่า เนื่องจากมีชุด draft control ด้วย แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงที่หนักกว่าด้วยนะครับ แต่ถ้าจะเอา L50 ไปไถมันก็จะไถตามลักษณะของรุ่นแรงม้านั้นๆนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ก็จะเล็กกว่านะครับ นะครับผมสำหรับท่านไหนนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับ หรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการผ่อนการดาวน์นะครับ มีเงื่อนไขยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ผมเซลล์เอจัดให้นะครับ เบอร์ติดต่อ 085 302 0234 085 302 0234 นะครับเซลล์เอจัดให้นะครับ ส่วน Line นะครับก็เพิ่มเป็นเบอร์โทรนะครับ ก็ขึ้น Line เลยนะครับ ชื่อ Line เซลล์เอจัดให้เหมือนกันนะครับผมก็มีคำถามก็ทิ้งไว้ในแชทได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะกลับมาตอบคำถามทุกๆท่านได้เลยนะครับผม วันนี้ต้องปิดคลิปไว้ทิ้งเท่านี้นะครับ แล้วก็ไปพบกับคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ